สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูออยกันอีกครั้งนะคะ ในคาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันในคาบนี้ คุณครูออยก็มีกติกาก่อนเรียนมาให้เด็กๆด้วยกันสองข้อนะคะ นั่นก็คือ กติกาข้อที่หนึ่ง เด็กๆไม่ควรดูคลิปวิดีโอใกล้หน้าจอเกินไปนะคะ เพราะอาจจะทำให้เด็กๆปวดตาและสายตาเสียได้ค่ะ กติกาข้อที่สอง นั่นก็คือเด็กๆจะต้องดูคลิปวิดีโอการสอนออนไลน์ของคุณครูออยให้จบกันด้วยนะคะ และถ้าหากเด็กๆอยากจะเข้าห้องน้ำ เด็กๆอย่าลืมกดหยุดเล่นวิดีโอกันก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับมาดูใหม่ค่ะ เมื่อเด็กๆเข้าใจกติกาการเรียนในคาบนี้แล้ว เราไปเตรียมอุปกรณ์การเรียนในคาบนี้กันเลยค่ะ หนึ่ง ใบความรู้เรื่องหนูน้อยนักสำรวจพืชรอบรั้ว สอง ใบกิจกรรมเรื่องหนูน้อยนักสำรวจพืชรอบรั้ว โดยเด็กๆที่สามารถดาวน์โหลดและปริ้นใบความรู้ใบกิจกรรมออกมาได้ ให้เด็กๆดาวน์โหลดและปริ้นออกมาได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากเด็กๆคนไหนไม่สามารถดาวน์โหลดและปริ้นใบความรู้และใบกิจกรรมออกมาได้ เด็กๆสามารถเขียนหัวข้อต่างๆลงในกระดาษ เอ สี่ ได้เลยนะคะ และ สาม อุปกรณ์การเรียนต่างๆของเด็กๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด หรือสีนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กับบทเรียนออนไลน์ที่ผ่านมา เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตกันไปแล้วใช่ไหมคะ สำหรับบทเรียนออนไลน์ในคาบนี้ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องชีวิตของพืชค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับจุดประสงค์การเรียนรู้ในคาบนี้กันเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในคาบนี้ เด็กๆสามารถสังเกตและอธิบายลักษณะของพืชที่ได้จากการสำรวจในท้องถิ่นของตนเองได้นะคะ เมื่อเด็กๆเข้าใจจุดประสงค์การเรียนรู้ในคาบนี้กันแล้ว เราไปเรียนรู้ในบทเรียนนี้กันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นคุณครูออยก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นกันด้วยนะคะ ชื่อเกมว่าเปิดแผ่นป้ายทายปริศนา ซึ่งจะเป็นเกมที่ทดสอบความรู้เดิมของเด็กๆว่าเด็กๆรู้จักพืชรอบตัวเรากันหรือไม่ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมเปิดแผ่นป้ายทายปริศนากันเลยค่ะ กติกาในการเล่นเกมมีดังนี้ หนึ่ง ให้เด็กๆเลือกเปิดแผ่นป้ายหมายเลขต่างๆที่อยู่บนหน้าจอนี้ทีละหนึ่งหมายเลขนะคะ แล้วให้เด็กๆลองทายกันดูนะคะว่ารูปภาพพืชที่ซ่อนอยู่นั้นคือภาพพืชชนิดใด และถ้าหากเด็กๆยังตอบไม่ได้ว่าเป็นรูปภาพพืชชนิดใด ให้เด็กๆเลือกเปิดแผ่นป้ายเพิ่มอีกหนึ่งหมายเลขจนกว่าจะตอบได้นะคะ แต่เอ๊ะ เนื่องจากคาบเรียนนี้เป็นการเรียนออนไลน์ คุณครูออยจึงเลือกเปิดแผ่นป้ายให้เด็กๆทายกันดูนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปลองเล่นเกมเปิดแผ่นป้ายทายปริศนากันเลยค่ะ เด็กๆมาดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ เด็กๆคิดว่าคุณครูออยจะเลือกเปิดหมายเลขอะไรกันดีคะ ถ้าอย่างนั้นคุณครูออยขอเลือกเปิดหมายเลขสองค่ะ เด็กๆลองมาทายกันดูสิคะ ว่าหมายเลขสองน่าจะเป็นต้นพืชอะไร เด็กๆพอจะทายกันได้หรือยังคะ ว่าคือพืชชนิดใด เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเด็กๆตอบตรงกันกับคุณครูออยไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือภาพต้นกล้วยค่ะ มาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ เด็กๆคิดว่าข้อนี้คุณครูออยจะเลือกเปิดหมายเลขอะไรก่อนดีคะ คุณครูออยเลือกเปิดหมายเลขเจ็ดค่ะ เด็กๆพอจะทายกันได้หรือยังคะ ว่าเป็นต้นพืชอะไร เด็กๆยังตอบกันไม่ได้ใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นคุณครูออยจะเลือกเปิดอีกหนึ่งหมายเลขนะคะ หมายเลขอะไรดีคะ หมายเลขสองแล้วกันค่ะ เด็กๆพอจะทายกันได้หรือยังเอ่ย ถ้าอย่างนั้นคุณครูออยเลือกเปิดอีกหนึ่งหมายเลขให้เด็กๆได้ลองทายกันอีกครั้งนะคะ หมายเลขอะไรดีคะ หมายเลขสามแล้วกันค่ะ เมื่อคุณครูออยเปิดเพิ่มอีกหนึ่งหมายเลข เด็กๆพอจะทายกันได้หรือยังคะ ว่าคือพืชอะไร คำตอบของเด็กๆจะตรงกันกับคุณครูออยไหมนะ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือภาพต้นกุหลาบค่ะ มาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ เด็กๆคิดว่าคุณครูออยจะเลือกเปิดหมายเลขอะไรกันดีคะ คุณครูออยขอเลือกเปิดหมายเลขเก้าแล้วกันค่ะ เด็กๆลองทายกันดูนะคะ ว่าคือพืชชนิดใด เด็กๆยังทายกันไม่ถูกใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นคุณครูออยขอเลือกเปิดหมายเลขหนึ่งเพิ่มอีกนะคะ เด็กๆพอจะทายกันได้หรือยังคะ ว่าคือพืชอะไร คำตอบของเด็กๆจะตรงกับคุณครูออยไหมนะ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือภาพต้นมะม่วงค่ะ เด็กๆมาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อที่สี่ เด็กๆคิดว่าครูออยจะเลือกเปิดหมายเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ครูออยขอเลือกเปิดหมายเลขสี่นั่นเองค่ะ เด็กๆลองทายกันดูสิคะ ว่าน่าจะเป็นพืชชนิดใด ฮันแน่ ยังทายกันไม่ถูกใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นคุณครูออยจะเลือกเปิดอีกหนึ่งหมายเลข หมายเลขอะไรดีคะ เป็นหมายเลขสองแล้วกันค่ะ เด็กๆพอจะทายกันได้หรือยังเอ่ย ว่าเป็นพืชชนิดใด เด็กๆตอบตรงกับคุณครูออยไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ภาพนี้คือภาพดอกบัว เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ และข้อห้า ข้อสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ มาทายกันดูนะคะ ว่าน่าจะเป็นพืชชนิดใด เด็กๆคิดว่าคุณครูออยจะเลือกเปิดหมายเลขอะไรกันดีคะ ถ้าอย่างนั้นคุณครูออยขอเปิดหมายเลขเจ็ดแล้วกันค่ะ เด็กๆลองทายกันดูสิคะ ว่าน่าจะเป็นพืชชนิดใด ถ้าเด็กๆยังตอบคุณครูออยไม่ได้ คุณครูออยจะเลือกเปิดอีกหนึ่งหมายเลขนะคะ หมายเลขอะไรดีคะ คุณครูออยขอเปิดเป็นหมายเลขสี่แล้วกันค่ะ พอจะทายกันได้หรือยังเอ่ย เด็กๆยังตอบครูออยกันไม่ได้ใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเปิดเพิ่มอีกหนึ่งหมายเลข หมายเลขอะไรดีคะ หมายเลขห้าแล้วกันค่ะ เปิดหมายเลขห้ากันแล้ว เด็กๆพอจะบอกครูออยได้หรือยังคะ ว่าพืชชนิดนี้คือพืชอะไร ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือภาพกล้วยไม้ค่ะ จากเกมเปิดแผ่นป้ายทายปริศนา เด็กๆรู้จักพืชเหล่านั้นกันใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆสงสัยกันไหมคะว่าทำไมพืชอาศัยอยู่บริเวณที่แตกต่างกัน แต่มีการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตได้เหมือนกันล่ะคะ เด็กๆไปเรียนรู้พร้อมกันกับคุณครูออยได้เลยค่ะ จากที่เด็กๆได้เรียนรู้กันมาแล้วว่าพืชจะเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ พืชจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ แต่สามารถเคลื่อนไหวเองได้ และพืชยังต้องการน้ำ ต้องการอาหาร มีการสืบพันธุ์ มีการเจริญเติบโต และพืชบางชนิดมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าด้วยนะคะ ซึ่งเราสามารถพบพืชได้ทั่วไปในธรรมชาติ และพืชแต่ละชนิดจะมีลักษณะภายนอก ที่อยู่อาศัย การเจริญเติบโต และการดำรงชีวิตที่แตกต่างกันนะคะ เช่น พืชบางชนิดเจริญเติบโตได้ดีบนพื้นดิน หรือบนบก ไม่ว่าจะเป็นต้นกุหลาบ ต้นมะเขือ ต้นพริก เป็นต้นนะคะ บางชนิดเจริญเติบโตได้ดีในน้ำ เช่น จอกแหน สาลาย ดอกบัว เป็นต้น และบางชนิดเจริญเติบโตได้ดีบนต้นไม้อื่น ตัวอย่างเช่น กล้วยไม้ กาฝาก เป็นต้นนะคะ และในวันนี้คุณครูออยก็จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรม หนูน้อยนักสำรวจพืชรอบรั้ว ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปสำรวจพืชรอบรั้วกันเลยค่ะ และตอนนี้คุณครูออยก็พาเด็กๆทุกคนมาทำการสำรวจพืชรอบรั้วบริเวณบ้านของคุณครูออยกันค่ะ เด็กๆพร้อมกันแล้วหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันนะคะ ว่าบริเวณบ้านของคุณครูออยนั้นจะมีพืชอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หากเด็กๆคนไหนสะดวกที่จะสำรวจพืชด้วยตนเอง เด็กๆสามารถสำรวจได้แค่ภายในบริเวณบ้านของเด็กๆนะคะ เพื่อความปลอดภัย เพราะเนื่องจากหลายๆพื้นที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และถ้าหากเด็กๆคนไหนไม่สะดวก เด็กๆสามารถดูไปพร้อมกับคุณครูออยได้เลยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่คุณครูออยพาเด็กๆไปสำรวจพืชรอบรั้วในบริเวณบ้านของคุณครูออยกันไปแล้ว คุณครูออยพาเด็กๆไปสำรวจพืชอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆลองสังเกตกันดูนะคะ ว่าพืชต้นนี้คือต้นอะไร เด็กๆรู้จักกันไหมคะ ใช่แล้วค่ะต้นพืชนี้คือต้นกล้วยไม้ ซึ่งเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีบนต้นไม้อื่นค่ะ ซึ่งกล้วยไม้จะมีรากยึดเกาะกับต้นไม้อื่น มีลำต้นเป็นข้อป้อง มีใบเรียวยาวสีเขียว ส่วนดอกจะมีลักษณะกลีบดอกกลมหกกลีบแบ่งออกเป็นสองชั้น มีสีสันสวยงามค่ะ เด็กๆลองสังเกตรูปนี้กันดูนะคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ ว่าพืชต้นนี้คือต้นอะไร ใช่แล้วค่ะ ต้นพืชนี้คือต้นชวนชม ซึ่งเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีบนพื้นดิน หรือบนบกนั่นเองค่ะแล้วเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าต้นชวนชมเป็นพืชที่มีลำต้นอวบขนาดใหญ่ ปลายของลำต้นจะแตกกิ่งออกเป็นขนาดเล็ก ลักษณะใบเป็นรูปไข่ ปลายใบมน มีสีเขียว ส่วนดอกจะเป็นลักษณะรูปไข่ปลายแหลม มีห้ากีบ และมีสีสันสวยงามด้วยนะคะ เอ๊ะ เด็กๆมองออกไหมคะ ว่าภาพนี้คือพืชชนิดใด รู้จักกันไหมคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ พืชชนิดนี้คือต้นมะนาวค่ะ ซึ่งเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีบนพื้นดินหรือบนบกค่ะ มะนาวเป็นไม้ผลยืนต้นขนาดเล็ก ลักษณะเป็นพุ่ม ลำต้นและกิ่งก้านมีลักษณะโค้งงอและมีหนาม ส่วนใบจะเป็นทรงรี ฐานใบกลม ปลายใบแหลม มะนาวจะมีดอกขนาดเล็ก สีขาวอมเหลือง และผลของมะนาวมีลักษณะกลม นำมารับประทานได้จะมีรสเปรี้ยวและมีกลิ่นหอมค่ะ เด็กๆ เคยเห็นพืชชนิดนี้กันไหมคะ เด็กๆ คิดว่าน่าจะเป็นพืชชนิดใด ใช่แล้วค่ะ พืชชนิดนี้คือต้นเข็มค่ะ ซึ่งเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีบนบกค่ะ ซึ่งเป็นพันไม้พุ่มขนาดเล็ก ลำต้นจะแตกกิ่งออกเป็นพุ่ม ใบดอกเข็มจะมีสีเขียว เปราะง่าย ลักษณะใบมนรี ปลายใบแหลม โคนใบมน ส่วนดอกจะมีขนาดเล็ก มีกลีบดอก สี่ถึงห้า กลีบ ปลายกลีบจะแหลมนะคะ มาดูกันต่อเลยค่ะ เด็กๆ รู้จักพืชในรูปภาพนี้กันใช่ไหมคะ รูปภาพนี้คือดอกบัว ซึ่งดอกบัวเป็นพืชที่ชอบน้ำ จึงเจริญเติบโตได้ดีในบริเวณที่มีน้ำมากค่ะ ซึ่งดอกบัวมีลักษณะลำต้นเป็นเง่าอยู่ใต้ดิน มีก้านชูขึ้นเหนือน้ำ ใบมีสีเขียวกลมใหญ่ ส่วนดอกจะเป็นกลีบ สี่ถึงห้า กลีบ เรียงซ้อนกันอยู่หลายๆชั้น มีลักษณะคล้ายรูปกรวย มีหลายสีนะคะ และรูปสุดท้าย เด็กๆ รู้จักกันเป็นอย่างดีเลย นั่นก็คือ ต้นกล้วย ต้นกล้วยเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีบนพื้นดิน หรือบนบกนั่นเองค่ะ และต้นกล้วยเป็นพืชล้มลุก มีลำต้นสูง มีใบขนาดใหญ่ เรียวยาวสีเขียว ดอกของต้นกล้วยเราเรียกว่าหัวปี มีรูปร่างกลมรี มีกาบหุ้มสีแดงอมม่วง และมีผลที่เด็กๆรู้จักเป็นอย่างดี นั่นก็คือกล้วย ซึ่งจะมีลักษณะเป็นผลสีเขียว เมื่อสุกแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะ เด็กๆสงสัยกันไหมคะว่าทำไมพืชแต่ละชนิดที่คุณครูออยพาเด็กๆไปสำรวจนั้น อาศัยอยู่ในบริเวณที่แตกต่างกัน แต่มีการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตได้เหมือนกันล่ะคะ นั่นก็เพราะว่าพืชแต่ละชนิดมีการเจริญเติบโตได้ดีในบริเวณที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่พืชอาศัยอยู่ด้วยนะคะ ทำให้พืชนั้นเลือกอยู่ในบริเวณที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตค่ะ ถึงแม้ว่าพืชจะเจริญเติบโตได้ดีในบริเวณที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นบนพื้นดิน ในน้ำ หรือบนต้นไม้อื่น ถ้าพืชนั้นได้รับปัจจัยต่างๆ อย่างเพียงพอ ก็จะทำให้ต้นพืชมีการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตได้ดีเช่นกันนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ จากการสำรวจพืชรอบๆบ้านของคุณครูออย เด็กๆจะเห็นพืชแต่ละชนิด หากเด็กๆสำรวจพืชบริเวณบ้านของเด็กๆ หรือไปสำรวจท้องถิ่นของเด็กๆนั้น เด็กๆจะพบชนิดของพืชที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของแต่ละท้องถิ่นด้วยนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้และไปสำรวจพืชรอบรั้วพร้อมกันกับคุณครูออยแล้ว แล้วเด็กๆอย่าลืมทำใบกิจกรรมหนูน้อยนักสำรวจพืชรอบรั้วกันด้วยนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้เด็กๆจะต้องสำรวจพืชบริเวณรอบๆบ้าน หรือบริเวณชุมชนที่เด็กๆอาศัยอยู่กันนะคะ ว่ามีพืชอะไรบ้าง เมื่อเด็กๆสำรวจพืชกันเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมวาดรูปภาพ พืชที่เด็กๆสนใจมาคนละหนึ่งชนิด หรือเด็กๆสามารถติดรูปภาพพืชที่สนใจ พร้อมบอกลักษณะของพืชตามหัวข้อต่างๆด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมตกแต่งใบงานให้สวยงามกันด้วยนะคะ แต่ถ้าหากเด็กๆคนไหนไม่สะดวกในการสำรวจพืชรอบรั้วบริเวณรอบๆบ้านของเด็กๆหรือบริเวณชุมชนที่เด็กๆอาศัยอยู่นั้น
เด็กๆสามารถเลือกพืชมาหนึ่งชนิดจากการสังเกตการสำรวจพืชรอบรั้วของคุณครูออยในคลิปวิดีโอ หรือสามารถสืบค้นข้อมูลพืชที่เด็กๆชื่นชอบจากอินเทอร์เน็ตมาบันทึกลงในใบกิจกรรมได้เลยนะคะ
เมื่อเด็กๆทำใบกิจกรรมหนูน้อยนักสำรวจพืชรอบรั้วกันเสร็จแล้ว
แล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปภาพใบกิจกรรมเรื่องหนูน้อยนักสำรวจพืชรอบรั้ว พร้อมแนบไฟล์ส่งเข้ามาที่แพลตฟอร์มภายในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
และถ้าหากเด็กๆคนไหนอยากจะศึกษาความรู้เพิ่มเติมเด็กๆสามารถศึกษาได้จากใบความรู้ หรือเลือกที่จะศึกษาจากคลิปวิดีโอเพิ่มเติมโดยกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูออยขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูออยอีกครั้งในบทเรียนครั้งต่อไป จะเป็นเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ